วันนี้แพลมีร้านเติมเกมราคาถูกมาแนะนำกันนะคะ ชื่อร้านว่า Chili Pay ร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกม identity v เกม LL หรือแม้กระทั่งเกม Free Fire ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่รับโดย ID Pass นะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจเขาเลยค่ะ แพลจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะ ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพรว PerfectClipZ เช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยเราจะทำการตอบ Q&A กันนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยถามตั้งแต่คลิปที่แล้ว และแพรวนะคะก็จะทำการตั้งรายการประจำสัปดาห์ขึ้นมา ชื่อว่ารายการ Veera อยากตอบนั่นเองนะคะคุณผู้ชม รายการนี้เนี่ยแพรวจะคัดเลือกมาเพียงแค่ 20 คำถามนะคะ เพราะว่าคำถามหลายๆคำถามเนี่ยค่อนข้างจะซ้ำกันเยอะนะคะ อย่างเช่นแพรวอายุเท่าไหร่นะคะแรงบันดาลใจในการทำ YouTube ท้อไหมในการทำช่องอะไรแบบเนี้ยคือถามประมาณนี้เยอะมากเลยนะคะแพรวก็เลยคิดว่างั้นเราตัดมา 20 คำถามละกันนะคะ รายการประจำสัปดาห์เนี่ยแพรวจะลง 1 คลิปนะคะ ต่อสัปดาห์แล้วก็จะลงในวันอังคารละกันเนาะก็ถ้าใครนะคะที่แบบไม่ได้ขึ้นคลิปแพรวในคลิปนี้นะคะ สามารถถามมาเลยในใต้ล่างคลิปนะคะ ล่าสุดของ Veera อยากถามมาเลยนะ แล้วแพรวก็จะมาตอบในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะคุณผู้ชมโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าคำถามแรกนะคะ สิ่งที่พี่ไม่ชอบคืออะไร อันนี้แพรไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าน้องเขาถามเรื่องนิสัยที่ไม่ชอบหรือสัตว์ที่ไม่ชอบ แต่สิ่งที่แพรไม่ชอบจริงๆเลยเนี่ยก็คือวิชาพละค่ะ เพราะว่าแพรเป็นคนรักหน้าม้าตัวเองมากเลยอะแล้ววิชานั้นนะคะ มันต้องวิ่งแล้วหน้าม้ามันจะเปิด คือแพรก็ต้องเซ็ตผมไปอะแล้วพอมันร้อนมันเหนื่อยใช่ไหมคะ ผมมันก็จะแบบติดกับหน้าผากแล้วมันก็เซ็ตผมคือมันแบบ <gasps> มันเหนียวมากนะคะ แพรก็เลยเกลียดวิชาพละมากที่สุดนะจ๊ะ Q&A พี่จะเปิดหน้าใหม่ครับ คือแพรวนะคะได้ทำการเปิดหน้าไปแล้วนะในคลิปเก่าๆลองไปเลื่อนหาดูกันได้นะคะคุณผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นหน้าแพรวมาแล้วเนาะ ข้อที่ 3 ค่ะ Q&A เพราะอะไรถึงมาทำ YouTube และถึงเรื่องเกมนี้คะ แพรวนะคะมาทำ YouTube เพราะว่าจริงๆก็เป็นคนที่เคยทำช่อง YouTube มาเยอะอยู่พอสมควรเลยนะ แล้วก็แบบหลงใหลนะคะในการทำแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแพรวรู้สึกว่าแพรวนะคะ เริ่มจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นแล้ว ก็เลยมาทำนะคะ แล้วก็ทำยาวๆ แล้วลองไปดูคลิปแรกนะคะ ที่แพรวเนี่ยทำไอเดนคือแพรวไม่ได้ตั้งใจนะ มันเป็นคลิปที่เก่ามากเลยนะคะ ที่แพรวเล่นแล้วคราวนี้ก็ ไปทำปกคลิปอะไรมันดูจริงจังขึ้นว่ะทำเลยแล้วกันนะคะ ก็เลยเลือกเกมนี้เพราะตอนนั้นก็เล่นเกมนี้อยู่ แล้วก็เรตติ้งเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เลย เกมนี้รักไปเลยนะคะข้อที่ 4 นะคะ เธอเป็นสาววายไหมตอบเราหน่อยนะ ติดตามมานานมากนะคะ ประมาณ 100 sub โอ้ my god ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันมานานขนาดนี้เนาะ เรื่องที่แพรวเป็นสาววายนะคะ คือแพรวไม่เป็นสาววายเลยนะคุณผู้ชม คือแบบเพื่อนสนิทของแพรวนะคะนั่นก็คือนัทนั่นเองเนาะ นางเนี่ยป้ายยาแพรวมาแบบเยอะมากนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นสักทีอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมแพรวเป็นสาววายไม่ได้นะคะ ข้อต่อมาค่ะ Q&A 1 พี่แพรวอายุเท่าไหร่ 2 พี่แพรวมีเพื่อนกี่คน 3 พี่แพรวอยู่จังหวัดอะไรใช่ไหมคะ ก็แพรวเนี่ยอายุเพียงแค่ 14 เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมมีหลายๆคนมาชมมากๆเลยนะคะ ว่าแพรวเนี่ยเสียงเหมือนเด็กโตเลยเนาะ เสียงเหมือนเด็กม.ปลาย เสียงน่าฟังดีนะคะ ไม่เหมือนเสียงเด็กม.ต้นอะไรแบบนี้เหรอ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ แพรวอายุ 14 นะ ข้อที่ 2 พี่แพรวมีเพื่อนกี่คน แพรวนะคะมีเพื่อน 4 คนค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิง 1 นะคะ แล้วก็ผู้ชาย 3 นั่นเองเนาะ ซึ่งผู้ชายเนี่ยก็สนิทกัน มากๆเลยนะคะ เล่นเกมนะ และส่วนเพื่อนผู้หญิงก็ นั่งทำการบ้านนะคะ นั่งเรียนคือเป็นเด็กเรียนกันมากเลยนะคะ และข้อสุดท้ายอยู่จังหวัดอะไรนะคะ แพรอยู่จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะจ๊ะ Q&A ในอนาคตพี่แพรคิดว่าจะหยิบเกมอื่นขึ้นมาเล่นบ้างไหมคะ ถ้ามีคิดว่าจะหยิบเกมอะไรมาเล่นหรอคะ คือขอบอกเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรตติ้งไอเดนนะคะกำลังแบบดีอยู่นะคะ คือพุ่งขึ้นสูงอยู่พอสมควรเลยนะสำหรับคลิปไอเดนนะคะ แล้วก็แพลคิดว่านะในอนาคตน่าจะมีเกมอื่นมาเล่นบ้างนะคะ ถ้าเรตติ้งไอเดนมันแบบตกลงต่ำมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะให้แพลเล่นเกมอะไรก็สามารถบอกมาได้เลยนะคะ ตอนนี้แพลยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเอาเกมอะไรมาเล่นนะคะ รอดูก่อนนะคะว่าตอนไหนที่เพื่อนๆไอเดนเนี่ยย้ายไปเล่นเกมอื่นนะคะ แพลก็จะไปเล่นเกมนั้นนะคะ แล้วก็มา cast ให้ดูเนาะ คือทำตามเรตติ้งผู้ติดตามเท่านั้นนะคะ ข้อที่ 7 แล้วนะจ๊ะ Q&A 1. คุณชอบฟังเพลงอะไรเป็นเพลงแนวไหน 2. ชอบ skin ไหนของน้ำหอม 3. ชอบ skin ไหนของคุณย่าแมรี่นะคะ สู้ๆนะเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เนาะ คือแพลวนะคะชอบฟังเพลงแบบเพลงป๊อปยุโรปป๊อปฝรั่งนะคะ เพราะว่ามันฟังง่ายฟังสบายหูเนาะ 2. ชอบ skin ไหนของน้ำหอมนะคะ โอ้โห น้องกำลังนอนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แพลวชอบ skin ลาตีนี้เท่านั้นนะคะ และ 3 ชอบ skin ไหนของคุณย่าแมรี่ แพลวชอบ skin มาดามเบลล่านะคะ เพราะว่าสวยมากอะแล้วก็เป็น skin ทองที่แพลวซื้ออันที่2มั้งน่าจะประมาณนั้นนะคะ แพลวก็เลยชอบนะ ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ ไปดูข้อต่อไปกันเลย Q&A ขอ 3 คำให้กับ identity 5 เวลาสุ่มและเกลือ แพลวจะพูดคำว่าไม่เป็นไร เพราะมันตับจนมันชินแล้วค่ะ มาค่ะ ข้อรองสุดท้ายแล้ว คือแพลวนะคะได้ทำการบอกไปต้นคลิปใช่ไหมว่าจะมาตอบ 20 คำถาม ใช่ค่ะ แต่ว่าแพลวนะคะก็จะตัดคลิปไม่ทันแล้ว เดี๋ยวจะลง 5 โมงนี้นะคะ คือแบบอุ๊ยใกล้ไม่ทันแล้วก็เลยคิดว่าอ่ะอันนี้มัน EP 1 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแพลวจะไปตอบให้ครบ 20 คำถามใน EP 1.2 แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวไว้รอดูพรุ่งนี้เลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวตัดคลิปไม่ทันนะไม่ใช่อะไรหรอก มาค่ะ Q&A พี่ชอบเล่นตัวไหนนะคะ ในเกม identity 5 นะคะ พี่ชอบ skin ทองอันไหนมากที่สุดซื้อตัวแรกที่พี่ชอบคือตัวอะไรนะคะคำถามแรกเลยแล้วกันเนาะ ชอบเล่นตัวไหนในเกม Iden ที่สุดนะคะ คือแพลเนี่ยชอบตัวน้ำหอมนะคะ คือหลายคนที่ติดตามก็น่าจะรู้เนาะว่าแพลเนี่ยเล่นตัวนี้บ่อยมากนะคะ ลงช่องบ่อยมาก แล้วก็เพิ่งจะมาแบบ move on แล้วก็เล่นตัวอื่นได้นะคะคุณผู้ชม ต่อมาค่ะ ชอบ skin ทองไหนมากที่สุดนะคะ คือแพลชอบ skin ราตรีนี้เท่านั้นนะคะ ที่กำลังนอนอยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะ และข้อสุดท้ายค่ะ เซอร์ตัวแรกที่แพลชอบคือตัวอะไรใช่ไหมแพลนะคะชอบตัวแม่หมอนะคะ คือชอบเป็นตัวแรกเลยนะคะ แล้วก็ค่อยมาชอบน้ำหอมทีหลังเนาะประมาณนี้ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะใน EP 1 นั่นเองนะ Q&A พี่แพลคิดว่าตัวเองสวยหรือน่ารักคะ เป็นคนชอบถามกวนนะ คือแพลคิดว่าตัวเองนะคะ เป็นคนสวยค่ะคุณผู้ชม โอ้โห มันน่าไปไหนนะคะ แพลเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองน่ารักนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ way คุณผู้ชมแล้วแพลนะคะ ก็เป็นคนที่ character ค่อนข้างจะดูแบบเงียบอะไรแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนในคลิปเนาะ แต่ก็ คิดว่าน่ารักไหม ไม่นะคะ <laughs> คิดว่าไม่น่ารักอยู่ดีค่ะ คิดว่าตัวเองสวยนะจ๊ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะคะ และใครเนี่ยที่แพรวยังไม่ได้ตอบในคลิปนี้อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ คลิปหน้ายังมีค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวแพรวนะคะ ก็มาตอบในคลิป EP 1.2 นะคะ แล้วก็จะครบกับ 20 คำถามสักทีแล้วก็ไป EP 2 เลยนะคะ ในสัปดาห์หน้า ไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย